สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมา เช็คต้นไม้นะคะ ที่จะส่งให้เพื่อนในวันนี้วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะคะ เราก็มาเช็คดูค่ะว่ามีต้นไหนที่รอเจ้าของรับไปปลูกนะ รอเจ้าของอยู่ต้นไม้รอเลือกเจ้าของอยู่นะคะ ดังนั้นต้นนี้เลือกแล้วค่ะ เพื่อนของเราอยู่ที่บางละมุงจังหวัดชลบุรี ต้นไม้ต้นนี้นะคะจะไปอยู่ที่จังหวัดชลบุรีค่ะ เป็นสมาชิก ครอบครัวบางละมุงนะคะ และนี่ก็คือต้นที่2ค่ะ หวักมรกตยอดทองนะคะ หัวใหญ่ยอดใหญ่ ใบสวยมากๆเลยค่ะ สองกระถางนี้นะคะ ไปที่บางละมุง ส่วนต้นนี้ค่ะ ต้นนี้นะคะ เปลี่ยนเส้นทางจะไปที่กรุงเทพมหานคร ต้นนี้จะไปที่กรุงเทพนะคะ ต้นนี้ไปที่ร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ด และเพื่อนของเราที่อยู่ นครศรีธรรมราชค่ะทุกคน ดูลายไม่ชัดค่ะ เพื่อน สนใจ กลุ่มนี้3กระถาง หรือกลุ่มนี้3กระถาง เดี๋ยวขอเช็คใน ไลน์อีกรอบนะคะ ว่าเพื่อนรับกลุ่มไหน แต่ที่แน่ๆคือต้นนี้ค่ะ เพื่อนรับเรียบร้อยแล้ว อยู่ที่ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ต้นนี้ใบนี้นะคะ พี่น้องเขาก็คือกลุ่มนี้ค่ะ นี่คือกอพี่น้องเขานะคะ นี่เขาเป็นพี่ เหลือน้องอยู่2ใบ ติดก้านเรายังไม่ได้ตัดออกนะ กลุ่มนี้ที่เราแยกชำนะทุกคน และมีเพื่อนของเราค่ะสนใจกวักมรกตนะคะ กลุ่มนี้นะ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ส่วนต้นนี้ขอบอกเลยค่ะว่าสวยมากๆ อยากรู้จังเลยว่าใครจะได้เป็นเจ้าของนะคะ ตอนที่เราเจอครั้งแรกเนี่ยเราก็ว้าวเลยนะทุกคน เพราะว่ากระถางนี้ยังไม่มีการตัดก้านแม้แต่ก้านเดียวนะ ปลูกแบบว่า ดั้งเดิม1ก้านแล้วก็ขยายเป็นฟอร์มกอสวยมากเลยทุกคนดู เราใส่ใบมะขามดินมะขามนะ กัดสีดีมากเลยค่ะ ฟอร์มสวยฟอร์มได้เลยนะทุกคน กระถางนี้ รอเจ้าของรับในราคา 1899ค่ะ1899เขาบอกเลยค่ะว่าต้นนี้ได้ไปไม่ผิดหวังเลยนะคะ เชียร์ต้นนี้แหละ เพราะว่าโดยส่วนตัวก็ชอบมากๆเลย ถ้าไม่มีคนซื้อก็ตั้งใจจะซื้อกระถางสวยๆ เอามาโชว์ไว้หน้าบ้านนี่แหละ คิดว่าต้นนี้แหละ จะทำให้เรารู้สึกว่า รวยรวยรวยความสุข ทุกครั้งที่ได้มองทุกครั้งที่ได้ชื่นชมนะคะ อยากจะแบ่งปันความสุขให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ ส่วนกลุ่มนี้ค่ะ กลุ่มนี้นะคะ หัวใหญ่แล้วนะ ถ้าเพื่อนสนใจนะคะ ต้นนี้ รอขายในราคา1499นะคะ ต้นที่1ต้นที่2ค่ะ1499เหมือนกันค่ะ ต้นที่3นะคะ ต้นนี้ ต้นเล็กนะคะ ขอ1399แล้วกันนะคะต้นนี้นะ ส่วนต้นนี้100บาทเพื่อนรับแล้ว และกระถางนี้ค่ะ กระถางนี้วันนี้เราปล่อยที่899แล้วกันนะคะ เพราะว่าเขา เริ่มโตละ กระถางนี้ก็899ค่ะ รวมส่งนะคะ899รวมส่งหัวใหญ่โขดใหญ่ รอต้นลูกอย่างเดียวเลยค่ะ และต้นนี้ค่ะ ราคา799นะคะ ส่วนใบนี้นะคะ เราปล่อยที่ราคา699ค่ะ รวมส่ง ใบนี้ก็699เหมือนกันค่ะ อันนี้950นะคะ เป็นกวักมรกตแคะ ใบนี้นะคะ ใบนี้650บาทค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะ เป็น กวักมรกตเลมอนค่ะทุกคน เลมอนกำลังขึ้นยอดใหม่นะ ถ้าเพื่อนรับนะคะ เราขายในราคา550 บาทรวมส่งนะคะ550 บาทรวมส่ง ส่วนต้นนี้เป็นค้าไก่เขียว750 บาทค่ะ ต้นนี้เป็นค้าไก่ดำ 4,900 นะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะทุกคน ถ้าเพื่อนสนใจต้นไหน เดี๋ยวเราก็จะรีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ลืมบอกไปต้นนี้ 1,299 บาท เหลือแค่ 2 กระถางนะคะ หวักมรกตดำขาไก่ค่ะ